ร้าน WrapWay อยู่ที่ไหน ร้าน WrapWay อยู่ที่ไหนนะครับเป็นคำถามที่ท่านเจ้าของรถสอบถามกันเข้ามามากนะครับว่ามีสาขาอยู่ภาคใต้หรือเปล่ามีสาขาอยู่ภาคเหนือหรือเปล่ามีสาขาอยู่ภาคตะวันออกหรือเปล่าต้องตอบว่าตอนนี้เรามีอยู่แค่สาขาเดียวนะครับเราตั้งอยู่ที่ถนนรามอินทราในซอยนะครับรามอินทรา 40 ที่ผมกำลังอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่รับรองให้กับท่านลูกค้าท่านเจ้าของรถนะครับเข้ามาจอดรถในห้องงานติดตั้งนะครับมีเรื่องของห้องรับรองในการที่จะพูดคุยรายละเอียดกันเรื่องของฟิล์มนะครับมีร้านกาแฟสำหรับที่ท่านลูกค้าสามารถพักผ่อนรอรับรถได้ในกรณีติดตั้งงานที่ใช้เวลาไม่นานมากประมาณสัก1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเรามีร้านกาแฟก็เรียนเชิญท่านเจ้าของรถนะครับที่สนใจก็สามารถโทรนัดเข้ามาล่วงหน้าว่าจะเข้ามาคุยรายละเอียดได้นะครับขอบคุณครับ